คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้คอนเทนต์พิเศษนะครับ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะ สแกนเหรียญกันนะครับว่าเหรียญไหนที่แบบเออยังไม่ได้เด้งแรงๆนะครับ หรือว่าย่อลงมาลึกๆแต่ยังพอมองว่าสวยนะครับ เพราะว่าสัปดาห์แล้วนะ เป็นที่พูดถึงกันมากนะครับ ที่ผมทำคลิปไปแล้วดอทมันเด้งอะนะ ก็เลยมีเพื่อนๆนะ บอกว่าอยากให้ทำแบบนี้อีกนะครับ สแกนอีกนะ เอาอีกนะครับ สัปดาห์นี้ผมก็เลยลองมาไล่หาแล้วก็ไล่คัดดู ก็พอมีเหรียญที่มองว่ายังอยู่ในจุดที่ต่ำพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมก็คัดทิ้งออกไปค่อนข้างจะหลายเหรียญอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เล็กหรือว่าค่อนข้างมีชื่อเสียงที่น้อยจนเกินไปเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าโอกาสจะเด้งอ่ะมันจะเร็วแค่ไหนนะครับ บางทีเนี่ยโอเคแหละ เป็นจุด bottom ก็จริง แต่การที่โอกาสที่มันจะเด้งไปอ่ะอาจจะช้านะครับ อาจจะ sideway นานนะครับ เพราะว่าเงินมันไม่เข้าไง เหรียญมันไม่ค่อยมีชื่อไง โปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มใหม่ที่ผมมาคัดในสัปดาห์นี้เนี่ย ที่พอจะมีคนรู้จักแล้วก็ยังพอมีโปรเจกต์ค่อยๆ run นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่มีข่าวว่า Binance เนี่ยให้เงินไปอีก ห้า ล้านดอลลาร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็คือ Luna ทู เนี่ยแหละนะครับ ดังนั้นผมก็มองว่าโอกาสที่มันจะเด้งในเร็วๆนี้เนี่ยพอจะมีอยู่ อ่ะทีนี้เข้าเรื่องกันเลย ในภาพรวมนะครับใน Time Frame Week นะ ก็พอจะมองได้นะครับว่าจุด bottom ของ Luna ทู อ่ะมันคือช่วงต้นเดือนธันวานะครับ แล้วก็เด้งมาละ หนึ่ง ชุดนะครับ ก็สามารถมองได้นะครับว่าเป็น wave หนึ่งนะอ่ะดูใน Time Frame Day ก็รหัสภายในค่อนข้างครบนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลองเช็คกันดูนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ไป สาม นะ เกือบ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อ่ะ เช็ค สอง สาม สี่ ดูรหัส ห้า นะครับ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ค่อนข้างครบนะ อ่ะ เพื่อละเอียดกว่านี้เช็คตอนย่อนะครับ ย่อ สอง ลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ อ่ะ ลองเช็คย่อ สี่ ดูนะครับ สามสิบสามจุดสาม รหัสภายในขาขึ้นค่อนข้างครบนะครับ อ่ะ ทีนี้ขาลง ขาลงชุดนี้เนี่ย เราจะมอง เอ บี ตรงไหนได้บ้าง เอ บี จุดแรกตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ เรามาเช็คกันดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ ถ้าดูอย่างนี้เป็น weak B weak B ได้ไหมอ่ะลองวัดดูหลุดนะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ weak B นะอ่ะผมก็มาดูตรงนี้อีกทีนึง เอ บี ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรได้นะครับ ปึ๊บ ก็ดูเป็น zigzag ได้นะครับ zigzag ตรงนี้ลงมาตรงนี้ยาวๆเนี่ยก็มองว่าเป็น normal zigzag นะครับ ทั่วไปนะอ่ะลองวัดดูว่าใช่ไหมปึ๊บยกมา โอ้โห เป็น normal zigzag ได้สบายนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยชุดขาลงตรงนี้ทั้งชุดก็มองว่าเป็น zigzag นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาเลยอ่ะคือ Luna ทู อ่ะห้ามหลุดโลตอน สิบหก ธันวานะอืมดังนั้นกรอบแนวรับเนี่ยจะเป็นกรอบแนวรับสุดท้ายนะครับ ในขา C เจอ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ ที่เด้งชุดนี้เป็น สาม สี่ แล้วก็ต้องลง ห้า ผมก็มองว่า ห้า เนี่ยมันต้องหลุด สาม ลงมานะครับ ก็เลยได้ High สูงสุดของกรอบศักดิ์สิทธิ์มานะครับ ส่วน Low ต่ำสุดของกรอบศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Low จุดเริ่มต้นของชุดมองเวฟหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์แปด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ ทำให้ผมก็ได้กรอบศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เช็ค อาร์ เอส ไอ นะครับ ใน Time Frame Week นะครับ ตอนนี้ยังมีการยกตัวอยู่ หากราคาลงมาเข้ากรอบนะครับ อาร์ เอส ไอ ในระดับ Time Frame Week เนี่ยไม่น่าจะลงไปลึกกว่าช่วงเดือนธันวานะครับ ซึ่งก็สามารถมองได้นะครับว่าเป็น Convergence ที่มีพลังนะครับใน Time Frame Week นะอ่ะทีนี้ไปดูใน Time Frame Day นะครับ ใน Time Frame Day เนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยก็ sideway ขึ้นมานะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยมีชุดการเด้งนะครับ ตรงนี้ complete ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องดูเนาะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ Time Frame Day ของหลุมสามอ่ะเข้าโซน Oversold แล้วนะครับ แต่มีอาการ sideway ที่นานเกินไปแล้วนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มองว่าสามารถเอา อาร์ เอส ไอ Time Frame Day เนี่ยมาดู Divergence ได้นะครับ แต่ในระดับ ทรี day นะครับ ถ้าเป็นถ้าใครเปิด Time Frame สาม day ได้นะ ก็จะสามารถมองว่า ทรี day เนี่ยสามารถมองไปได้ไกลสุดเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่ Luna ทู จะดิ่งลงมาเข้ากรอบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะไม่เกินนะครับ มีโอกาสนะที่จะลงมาเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถมองได้นะว่าในส่วนของ Time Scale เนี่ยมีโอกาสที่กลางเดือนนี้นะครับ หรือว่าช่วงปลายเดือนนี้เนี่ย Luna ทู จะจบขาลง wave สอง อ่ะทีนี้ ผมก็วัดเป้าละเอียดมากขึ้นนะ โดยการกาง Fibo Retracement นะครับ ก็ปรากฏว่ามีอยู่หนึ่งเส้นนะครับที่อยู่ในกรอบศักดิ์สิทธิ์ก็คือ เก้าสิบสี่จุดสอง นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับ อ่าเอาละเอียดกว่านี้เนี่ยผมก็กาง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ ใช้ Fibo Extension นะ กางมา สอง สาม สี่ เพื่อหา wave ห้า ก็ได้ เส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด มาครับ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า อืม ดังนั้นไอ้กรอบศักดิ์สิทธิ์กว้างๆเนี่ยครับที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เนี่ย ถ้าเรามองจริงๆว่าโอกาสที่หลุม ห้า จะอยู่แถวไหน นะครับ จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก นะกรอบเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามแล้วก็โฟกัสกรอบตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ถ้าลงมาชุดนี้เนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะจบ wave สอง มากๆนะครับอ่ะทีนี้ถ้า Luna ทู มันจบ wave สองเนี่ยมันจะไปได้ระดับไหนนะครับ ผมก็ได้ทำการนะครับกาง Fibo Extension เนี่ย วัดคร่าวๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ สามจุดสี่แปด ดอลลาร์นะครับ ผมจะยังไม่กาวไปที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เพราะว่ามันเป็นเป้าที่มันเป็นเรื่องของอนาคตอะแล้วมันค่อนข้างใช้เวลาอีกนานนะครับ ดังนั้นเนี่ย สองร้อยหกสิบจุดแปด เนี่ย ผมจะยังไม่ได้มองไปถึงระดับนั้นนะครับ เอาแค่เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่มันต้องขึ้นมา สามจุดสี่แปด นะครับ เป็น wave สามนะ แล้วย่อสี่ ย่อสี่เนี่ย น่าจะลงมา test แนวรับตรงนี้นะครับ นี่ที่มัน sideway ช่วงกันยาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ จากนั้น ขึ้นห้า ขึ้นห้า ผมว่าน่าจะติดแนวต้านตรงนี้เนี่ย ไอ้แท่งเขียวหนึ่งแท่งตรงนี้เนี่ย นะครับ ก็จะมองว่าโอกาสที่ Luna ทู จะจบ wave หนึ่งใหญ่นะครับ น่าจะจบโซน สี่ ดอลนะครับ สี่ ดอลต้นๆนะครับ อ่า ดังนั้นตรงนี้เนี่ย อืม ผมต้องบอกว่า Luna ทู ซี อี โอ คนใหม่อ่ะ มีนิสัยในการทำโปรเจกต์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปเนี่ย ระดับแบบ สี่ ดอลต้นๆเนี่ย อาจจะต้องค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับ ดังนั้น อาจจะไม่เหมาะกับฟิวเจอร์หรือเปล่านะครับ หมายถึงคนที่เลเวลเลทสูงๆนะ อาจจะไม่เหมาะ นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ อ่ะ แถวแถวกรอบศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ผมมองว่า Luna ทู อ่ะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ หรือใครจะเก็บ spot เนี่ย ผมว่า ก็พอมีลุ้นนะครับที่หลุมเนี้ยเราจะเก็บได้นะครับ สำหรับ structure ก็ยังไม่มีการเบรกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าผมตี trend line เนี่ยวิ่งเลียบใต้ trend line มาโดยตลอดนะครับ ตรงนี้นะ ก็ยังมองว่ายังไม่ได้เบรกใดๆนะครับดูภาพใหญ่กว่านี้นะครับ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมก็ยังไม่เบรกนะครับ ไม่เบรกใดๆเลยนะครับ จะมีแค่เบรกภาพย่อยที่มันเด้งขึ้น wave หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอืมตอบไม่ได้นะว่า สาม สี่ ห้า เนี่ยไอ้เป้าพวกนี้มันจะขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ แต่คาดการเอาไว้ว่าในระดับ time frame ทรี day อ่ะน่าจะจบ wave สองเนี่ย ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เพื่อนๆก็ลอง list เก็บไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสค่อนข้างหายนะครับ ปกติเหรียญไหนที่มันจะเด้งอ่ะ คนจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับ คือเคยพูดถึงกันหนักมากๆอ่ะ แล้ววันหนึ่งที่มันเป็นขาลงแบบเนี้ย กระแสมันหาย ถ้ากระแสมันหายแบบเนี้ย ผมว่าน่าสนใจนะครับ บวกกับบวกกับการที่มันดิ่งลงมาลึกๆแบบเนี้ย นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ต้องเก็บไว้นะครับ มันจะเหมือนดอทอะที่แบบผมดูไว้สี่เดือนอะพอถึงเวลาจะเด้งมันไปเลยนะ เออขึ้นไปเยอะมากเลยนะ ดังนั้นก็วันนี้ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Luna ทู นะ จบแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์พิเศษนะครับในการคัดเหรียญที่ยังไม่ได้เด้งสูงนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเด้งในเร็วๆนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ